เอะอะก็แจกเงินแจกเงินแจกเงินไม่ใช่นะครับ หลักและหัวใจของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่แจกเงินแจกเงินนี่มันเป็นขาออกแต่หัวใจเรื่องนี้มันเป็นขาเข้า มันคล้ายกับเรื่องหวยเกษียณนั่นแหละครับ ไอ้เรื่องเงินล้านวันละเก้าคนเนี่ย พี่น้องหัวใจมันอยู่ที่ขาเข้าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องรัฐแจกเงินเป็นเรื่องรัฐจะหาเงิน หาเงินยังไง พี่น้องที่จะได้ลุ้นเนี่ยครับ ห้าคนต่อวันวันละล้านเนี่ยพี่น้องต้องซื้อของ แล้วเอาใบเสร็จเนี่ยเป็นเลขลุ้นนะครับ รัฐจะมีระบบให้ร้านค้าออกใบเสร็จให้ท่านแล้วเลขประจำใบเสร็จนั่นแหละครับลุ้น รัฐก็จะมีวิธีการสุ่มที่เป็นธรรมตรงไปตรงมา ก็กองฉลากเขาทำเนี่ยพี่น้องยังยอมรับได้ว่าเป็นธรรมรัฐก็ทำได้ แล้วพอคนซื้อของมีใบเสร็จเนี่ยเท่ากับเอาคนเข้าสู่ระบบฐานภาษี พอทุกร้านค้าออกเป็นใบเสร็จรัฐรู้เลยครับซื้อขายกันเท่าไหร่สินค้าไหนขายถูกสินค้าไหนขายแดงขายแพงสินค้าไหนขายดีขายไม่ดี เรื่องนี้ประเทศที่เขาทำสำเร็จมีครับคือไต้หวัน เขาทำด้วยหลักคิดคล้ายๆกันรายละเอียดคงไม่เหมือนนะแต่หลักคิดนี้มันทำให้ไต้หวันเก็บภาษีเพิ่มได้ปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนขาออกที่เอาไปเป็นรางวัลให้ชาวบ้านก็เป็นการกระตุ้นเป็นแรงจูงใจเอ้ามองในทางตัวเลข ให้เงินชาวบ้านวันละล้านเก้าคน ปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวันให้วันละเก้าล้านเก้าคูณสามร้อยหกสิบห้าเท่ากับ หลายคนบอกว่ามึงคิดเอาเองสิ กูจ้องแต่ล้านของกูเนี่ย ไอ้ตัวเลขเนี่ยก็เท่ากับ สามพันสองร้อยแปดสิบห้า ล้าน ปีหนึ่งเนี่ยรัฐจะใช้เงินจากนโยบายเนี่ย สามพันสองร้อยแปดสิบห้า สามพันสองร้อยแปดสิบห้า ล้านไปเทียบแล้วเนี่ยอาจจะไม่เท่ากับงบจัดสงกรานต์ปีเดียวก็ได้ แต่ฐานภาษีที่จะเพิ่ม ถ้าดูโมเดลของไต้หวันเนี่ยเก็บภาษีได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของไทยเนี่ยเราตัดเอาครึ่งเดียวพอเอาว่าเก็บภาษีได้เพิ่มจากนโยบายเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าประเทศไทยเดิมเก็บภาษีได้ปีละหนึ่งล้านล้าน ทำนโยบายนี้ถ้าได้เพิ่มอีกปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเก็บภาษีเพิ่มได้อีกหนึ่งแสนล้าน ได้ภาษีมาเพิ่มหนึ่งแสนล้านให้ชาวบ้านเป็นรางวัลจูงใจ สามพัน กว่าล้าน นี่ไม่ใช่เรื่องรัฐเสียหายเลยครับ แล้วไม่ใช่เรื่องไปรีดเลือดกับปูจากคนยากคนจนเลยก็ท่านซื้อข้าวของปกตินี่แหละ ซื้อสบู่ซื้อยาสีฟันซื้อ ผงซักฟอกซื้อข้าวของเครื่องใช้ของกินอยู่ยาในชีวิตประจำวันนี่แหละเพียงแต่ร้านค้าก็ต้องออกใบเสร็จ ร้านค้าเสียหายอะไรไหมก็ไม่เสียหายครับก็มีรายได้จากการจับจ่ายใช้สอยเจ้าของร้านก็ได้ลุ้นไปด้วยในตัวเพราะเจ้าของร้านก็ไม่ได้เป็นแต่คนขายในขณะเดียวกันก็เป็นคนซื้อด้วย นี่หลักคิดมันเป็นแบบนี้ครับ มันไม่ใช่อยู่ดีๆพรรคเพื่อไทยหน้ามืดลุกขึ้นมาแล้วก็จะแจกชาวบ้านวันละล้านล้านล้านเพื่อหาเสียงไม่ใช่ แนวคิดมันคล้ายๆกันแต่รายละเอียดมันไม่เหมือน มันเหมือนกับบริษัทที่เขาขายสินค้าแล้วเขาชิงโชคกับพี่น้อง เขาขายนมสดกล่องหนึ่งเขาชิงโชครถเบนซ์ เขาขายเครื่องดื่มชูกำลังขวดหนึ่งเขาชิงโชคทองคำแท่ง ถามว่าเขาทำแบบนั้นเนี่ยเพื่ออะไรอ่ะเขาตุ้นกระตุ้นยอดขาย ไม่ใช่อยู่ดีๆเขาหาเรื่องแจกทองแจกรถเฉยๆไม่ใช่ ของรัฐเนี่ยแนวคิดเนี่ยอธิบายเปรียบเทียบมันคล้ายอย่างนั้นล่ะเพียงแต่เป้าหมายของเอกชนนี่คือกำไรเข้ากระเป๋าเป้าหมายของรัฐคือสร้างฐานข้อมูลและให้คนเข้าระบบภาษีมีรายได้เพิ่มเอารายได้นั้นมาทำไมมาเป็นนโยบายมาเป็นงบประมาณในการแก้ปัญหาให้กับประชาชนอยู่ดี นี่เป็นเรื่องแบบนี้ ไม่มีใครเดือดร้อนเพิ่ม ประชาชนได้ รัฐได้เมื่อรัฐได้ก็คืนกลับมาที่ประชาชนได้อีก